สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ อีกเช่นเคยนะคะ ฝนแรง ปลูกอะไรไว้ ก็เสียหายหมดนะคะ ตอนนี้ก็ เกิดการ ไถใหม่นะคะ แปลใหม่ เพราะหญ้าเก่าก็เริ่มรกรกรกขึ้น ก็เลยมีการต้องไถแปลใหม่อีกครั้งนะคะ ฝนไม่ตกจะให้ดูหญ้านะคะ นี่ค่ะ เหี่ยวแห้งเลย เห็นไหมคะ เลยวันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ทำการไถแปรในสวนไม้ป่าอีกครั้งนะคะ เพื่อจะทำการเกษตร แต่ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะ ว่าจะลงอะไรดี นอกจากไถแปรให้เตียนไว้ก่อนค่ะ ลูกหญ้าขึ้นมาเขียวปึ๊ด ทั้งต้นจีนแดงทั้งต้น ลูกใต้ใบนะคะ ต้นลิ้นฟ้าขึ้น มากมายเลยค่ะ ชีวิตเกษตรกรก็แบบนี้นะคะ อีกตามเคยนะคะ จากชีวิต ชาวไร่เกษตรกร ต้องเสี่ยงกับฝนฟ้าอากาศ ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งแดด ทั้งแห้งแล้ง และฝนตกชุกนะคะ ต้องปรับตัวและ ปรับ ทำการเกษตรแบบใหม่ๆนะคะ ก็จะให้ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าต้นแคนานะคะ ดอกกินได้นะคะ แต่ก็มีแมลงเยอะมาก กินใบพรุนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่า เกษตรพอเพียง พออยู่พอกิน พอใช้พอประมาณนะคะ ส่วนต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอีทึกนะคะ ใช้ กินยอด เอาไปลวกจิ้ม แกงเลียงได้นะคะ ไถเวียนไปนะคะ วนไปค่ะ เป็นการไถแปรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เตียน เพื่อจะลงไม้ป่าในครั้งนี้นะคะ การไถไร่ก็ถัดจะไถสลับแถวไม้ป่านะคะ เพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องทำการตัดหญ้ามากนะ